ก็ อุ้ยหลุดเฮ้อต่อได้ไหมเนี่ย ตัวเป็นพระเอก อุ้ย เฮ้ย มันดึงได้นะครับ แบบไม่ต้องมี part มาเปลี่ยนนะ แล้วก็ เอ้ย โอ้ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลยครับ shf Figuarts Mask Rider Kuuga Pegasus Form นะครับ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือ Kuuga นั่นเองนะฮะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นสินค้า Limited Edition นะครับ จะมีตาตรงนี้นะครับ แสดงว่าเป็น Limited นะครับ ก็จะไม่มีการตัดออเดอร์แต่อย่างใดนะครับ ก็ใครที่สั่งไว้ก็เตรียมจ่ายได้เลยนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ราคาประมาณ สองพัน กลางๆนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับคาดได้ว่าจะเป็นสีเขียวทั้งตัวนะฮะ จะมีสีดำแซมๆมาบ้างตามสไตล์ของคูก้านะฮะ หรือว่าคูกะนั่นเองนะ ซึ่งข้างหลังนะครับก็เป็นตัวอย่าง Action Pose นั่นเองนะครับ ว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วเขาก็จะแถมอาวุธตัวนี้มาให้นะฮะ ก็คือปืนของเขานั่นเองนะฮะ ซึ่งคล้ายๆคันธนูนะครับ เพราะว่าไอ้ตรงปลายๆตรงนี้นะฮะ มันคล้ายๆคันธนูเนาะ แล้วก็สามารถบอกได้ว่าล็อตนี้ล็อตไหลก็ล็อต Japan ครับ ไม่มีอะไรแปะมาเนาะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับในเรื่องของคูก้าหรือว่าคูกะนะครับเราก็จะได้รู้ว่าการที่เขาจะแปลงร่างเป็นร่างนี้ได้เนี่ย ก็คือต้องจับปืนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบาซูก้า ปืนกล ปืนพก อะไรก็แล้วแต่ จะมีกระสุนไม่มีกระสุนก็แล้วแต่ เขาก็สามารถจับปุ๊บแปลงร่างเป็นร่างสีเขียวร่างนี้ได้เลยนะฮะ ซึ่งอาวุธที่เราจะใช้เปิดในวันนี้ก็คือคัสเตอร์นะฮะ ก็หยิบมาเลยครับ ผมเตรียมมาแล้วครับ แต่อยู่ตรงนี้นะ อ่ะโอเค มาเปิดสดๆร้อนๆเลยครับ เพิ่งได้มาวันนี้นะ ที่ผมเลือกรีวิวเจ้าตัว Pegasus Form ก่อน ไม่ใช่อะไรครับ เป็นเพราะว่ายังไม่เห็นใครรีวิวเจ้าตัวนี้เลยนะ สีฟ้าเนี่ย คนต่างชาติกับ Henshin X เนี่ย ช่อง Henshin X เนี่ย ได้รีวิวกันไปแล้วนะครับ ซึ่งผมเนี่ยสั่งมาสองตัวนะครับ ก็เลยเอาตัวนี้มารีวิวให้ดูก่อนนะครับ โอเค เก็บไว้ข้างๆนะ เปิดมานะครับ ก็จะเจอกับคู่มืออย่างนี้นะฮะ แล้วก็จะเขียนว่า Mask Rider Kuuga Pegasus Form นะฮะ เหมือนข้างกล่องเลยนะ อ่า เปิดมาอีกทีนึงครับ เราก็จะตะลึงฮะ โอ้โห มือนี่ให้มาน้อยจริงๆนะฮะ นี่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คู่นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีปืนมาให้อีกหนึ่งกระบอกนะครับ แล้วก็จะสอนวิธีจับปืนว่ามือไหนสำหรับจับปืนก็น่าจะเป็นมือนี้นะฮะ ที่มีนิ้วนะครับ เข้ากับไกปืนนั่นเองนะฮะ อ่า โอเค ไม่ต้องดูเยอะครับคู่มือสำหรับตัวนะครับ สองใบจากพลาสติกใสนะครับ ก็สวยทีเดียวแล้วครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะฮะ แกะกันเลยดีกว่า โอเค สำหรับเจ้าตัวคูก้า Pegasus Form ตัวนี้นะครับ สวยมากๆเลยนะครับ สวยสมการรอคอยนะครับ รอคอยกันมาหลายปีเหลือเกินครับ สี่ถึงห้า ปีเลยนะ ประมาณ ห้าหก ปีมากกว่านะ ก่อนมันจะสร้างเจ้าตัวนี้มานะครับ โดยรวมแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน <laughs> นะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะพลาสติกแป๊บนึง อ่า โอเคครับ ผมก็ได้ทำการแกะเจ้าตัวพลาสติกที่ยัดมารอบๆของหว่างเอวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เขายัดมาเพื่อไม่ให้สีเมทัลลิกของตัวงานเนี่ยมันถลอกนั่นเองนะครับ แล้วก็ได้เปลี่ยนมุมกล้องมาด้านบนกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ให้ทุกท่านได้เห็นความสวยงามของเจ้าตัวเพกาซัสตัวนี้ได้อย่างเด่นชัดนั่นเองครับ มาดูส่วนตากันดีกว่านะครับ ตาเขาเนี่ยก็จะสีตามตัวเลยนะครับ แต่ว่าผมเห็นได้ว่านะครับ สีเขียวของเขาอะที่ใช้เนี่ยมันจะเข้มเข้มมากๆนะครับ ค่อนข้างที่จะเข้มมากเลยนะฮะ หัวเนี่ยหมุนได้เหมือนคูกะตัวแรกๆเลยครับ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ขึ้นได้ก้มได้เนาะ แล้วก็ อุ้ย หลุดอ๋อเฮ้อต่อได้ไหมเนี่ย แป๊บนึงนะครับ เกิดอาการหลุดนะครับ เนี่ยฮะ มันหลุดออกจากบ่านั่นเองนะ แทนที่มันจะไม่หลุดนะ ไหนๆก็หลุดแล้วนะครับ ก็อันนี้นะ มันจะเป็นเขี้ยวอยู่แค่ด้านเดียวนะครับ ระวังกันด้วยนะ ก็คือเป็นบอลจอยเนี่ย แล้วก็เสียบเข้ารูตรงที่เป็นรูตรงนี้ไปนะฮะ อ่า แล้วก็เสียบเข้าไป ก็จะได้แบบนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะ ถ้ามันหลุดนะ อ่า แล้วเวลาที่จะยกแขนเนี่ย อ่า แป๊บนึง ผมขอหมุนให้มันเข้าที่กัน อ่า โอเค เวลาที่จะยกแขนเนี่ย จะได้แค่นี้นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ แล้วผมขอดูไหล่ด้านนี้หน่อยสิ ว่าเป็นเหมือนข้างเมื่อกี้ไหม อ๋อ คนละแบบนะครับ อันนี้จะเป็นแบบคูก้าที่เราได้ผ่านคุ้นผ่านตามมา หรือตัวอื่นๆนั่นเองนะครับ แต่ตัวนี้นะครับจะมีจอยด้านหลังด้านเดียวนะครับ ระวังกันด้วยนะ กลัวว่าทุกท่านจะทำหล่นหายนะครับ มันไม่ได้เปราะบางอะไรขนาดนั้นนะครับ และจุดที่ควรระวังของตัวนี้ก็คืออะไรรู้ไหมครับ ยิ่งกว่าตรงนี้ก็คือเขาของมันนั่นเองครับ ถึงโคนของเขาโคนเขาของเขาเนี่ยจะมีความแข็งแรงก็ตามนะครับ แต่ว่าตรงปลายเนี่ยถ้าตกลงมาเนี่ยก็หักได้เหมือนกันนะครับ หรือไม่ก็เขาคุดเลยนะครับ แบบแทนที่มันจะแหลมๆสวยๆอย่างเงี้ยมันก็อาจจะถลอกปอกเปลือกอะไรอย่างนี้ได้นะฮะ อ่ะ ส่วนด้านการก้มนะครับ ก็ได้แบบนี้เลยนะฮะ เงยได้เยอะเหมือนกันนะครับ เงยก้มเนี่ยได้เยอะนะครับ มาดูอักขระกันบ้างดีกว่านะครับ อักขระตามตัวนี่สวยเลยนะฮะ แต่เราอ่านไม่ออกนะฮะ ในเรื่องเนี่ยน่าจะเป็นอักขระโบราณนะครับ ส่วนขาเนี่ยผมได้มาหลวมมากเลยนะ ดูดิ หลวมมากนะ เนี่ยเนี่ยขาซ้ายเนี่ยไปเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ขาขวานี่ก็พอกันเลยฮะ มันหลวมมากนะ ผมไม่รู้ว่าเป็นที่ตัวที่ผมได้มาเนี่ยมันไม่ค่อยโอก็หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าตัวของเพื่อนๆเนี่ยที่ได้มาเนี่ยที่พีมาหรือว่าที่สั่งจากร้านมาเป็นยังไงบอกกันด้วยนะ ส่วนแขนเนี่ยก็สไตล์คูกะเลยครับ โอ้ทำไมมันแน่นจังอะแป๊บนึง โอ้โหมันแน่นแบบ ไม่กล้าขยับเลยนะมันแน่นปึ๊กเลยอะ โอ้โห แต่มันจอยอะครับ แต่ว่ามันแน่นมากนะฮะข้างเนี้ย ผมต้อง จับสองแขนเลยนะครับแน่นจริงๆครับท่านผู้ชม ส่วนข้างนี้เอาข้างนี้ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะแต่แต่ได้แค่นี้นะครับผมไม่กล้าขยับแล้วนะ มันได้แค่นี้นะอ่าจริงก็ double joint แล้วครับแต่ว่าผมไม่กล้าขยับมากไปกว่านี้แล้วนะเดี๋ยวมันจะหักนะครับ เข็มขัดครับมาสไรเดอร์ไม่ดูเข็มขัดไม่ได้นะครับ detail ออกมาสวยมากนะครับสีเลอะเปื้อะเปื้อนอะไรผมยังไม่เจอนะครับแบบดูผ่านๆนะยังไม่เจอ หว่างขาก็โอเคครับสีเงินตาม ที่เป็นเข็มขัดนี่ก็ดั้งเดิมนะครับส่วนขานี่ก็ขยับได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะงอได้สอง step เท้าเนี่ยก็ double joint แบบนี้นะครับเท้าเนี่ยก็ขยับปลายเท้าได้แบบนี้นะครับจุดขยับก็จะประมาณนี้เลยนะฮะแต่ว่าบันเดานี่ได้เหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวเราไปดู accessory ในกล่องกันเลยดีกว่าครับไปสำหรับ accessory ที่ให้มาในกล่องนะครับก็จะมีมือมาทั้งหมดสามข้างนะครับที่อีกข้างหนึ่งที่บอกว่าสี่ข้างคืออยู่กับตัวหุ่นนะฮะนี่อีกกับตัวนี้เลยวางนอนก่อนแล้วก็มีปืนโอเคเดี๋ยวผมแกะ part ของพลาสติกก่อนโอเคเดี๋ยวเรา เอาลงมาให้ดูกันเลยดีกว่ามามาดู detail ปืนกันดีกว่าครับตัวเป็นพระเอกอุ้ยเอ้ยที่น่าประทับใจนะครับก็คือตรงนี้ผมคิดว่ามันน่าจะดึงได้มันก็ดึงได้จริงๆนะครับท่านผู้ชมดูดูดิ อุ้ยมันดึงได้นะครับแบบไม่ต้องมี part มาเปลี่ยนนะแต่ว่าระวังกันด้วยนะเหมือนกันเหมือนกับว่าถ้ามันแบบไม่เข้าล็อกเนี่ยมันก็จะดึงไม่ได้นะครับก็แจ่มเลยนะครับแต่ว่า จะดึงเข้าดึงออกเนี่ยระวังระมัดระวังกันด้วยนะครับเพราะว่าแกนเนี่ยเล็กนิดเดียวเองนะฮะเดี๋ยวมันจะหักเอานะแล้วข้างหน้านี้ดึงได้ไหมเอาไม่ได้นะแต่ตรงนี้เจ็บมากนะครับเพราะว่ามันแหลมๆเนาะแล้วก็ เอ้ยโอ้ ไอ้นี่นะกางได้ด้วยโอ้โหสุดยอดไปเลยมีอะไรทำได้อีกไหมอ่าหมดแล้วนะครับโอเคประมาณนี้เนาะสำหรับกลไกของปืนแล้วมือที่จะให้จับปืนเนี่ยก็จะเป็นมือแบบนี้นะฮะจะเป็นมือที่ เนี่ยครับมันจะสามารถเหนี่ยวไกได้แบบนี้นะโอเคเดี๋ยวผมจับมือก่อนอันนี้คู่นี้นะฮะอันนี้คือคู่สำหรับเหนี่ยวไกนะครับส่วนต่อมาครับเป็นท่าแปลงร่างนะครับ คูก้า แปลงร่างประมาณนั้นนะฮะน่าจะใช่นะเป็นท่าคล้ายๆแปลงร่างนะครับต่อมาครับมือคู่สุดท้ายนะครับคู่ที่ให้มากับตัวเป็นมือกำนะอ่าอันนี้จะเป็นมือคล้ายๆกับคลายมือแล้วครับแบมือประมาณนี้ฮะเดี๋ยวเราไปดูภาพรวมกันเลยดีกว่านะครับเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเรามาลองใส่ปืนกับตัวหุ่นกันเลยดีกว่าครับไปมาฮะเดี๋ยวผมจะใช้ลองใช้มือข้างนี้นะไม่รู้ว่าข้างไหนเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนกับมือที่ body นะฮะโอเคมือเนี่ยจะเป็นยางนะครับเราก็ยัดเข้าไปเลยครับไม่ต้องกลัวอะไรนะฮะแต่ว่ากลัวมั่งก็ดีนะฮะเดี๋ยวมันขาดหักอะไรขึ้นมาเนี่ยซวยเลยนะฮะไม่มีเปลี่ยนนะไม่มี spare นะโอเคมือเข้ามาแล้วอันนี้เดี๋ยวผมอ้าออกด้วยนี่จะยิงละจะยิงละแล้วก็เปลี่ยนมือกับอันไหนอันนี้ข้างนี้ข้างนี้ข้างซ้ายของตัวหุ่นนะเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือนี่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 ชวบนี่เข้ามา ยกแขนยกแขนใครใครใครทำอะไรผิดสำนึกมาเฮ้อจัดท่าโอ้โหครั้งมันโคตรแน่นเลยโอ้โหสวยครับจัดท่าจัดทางก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะแต่ว่าถ้าไม่ติดที่แขนข้างนี้เนี่ยมันแน่นไปนิดนึงเนี่ยผมว่าจะแจ่มว้าวมากเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูภาพรวมกันเลยดีกว่าครับไปสำหรับช่วงสรุปช่วงนี้นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีข้อด้อยหลายเรื่องนะครับซึ่งเดี๋ยวจะบอกเป็นทีละเรื่องเรื่องนะฮะเรื่องแรกเลยนะครับก็คืออาจจะเป็นเอ่อปมนิดๆหน่อยๆสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับที่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะมีความขลังความคลาสสิกไปสักหน่อยนะครับสีมันเลยไม่ฉูดฉาดส่วนเรื่องที่สองนะครับก็คือบางจุดนะครับที่ผมได้มาเนี่ยมันมีทั้งแย่บ้างแบบเป็นนักเด้าในตำนานบ้างหรือแม้กระทั่งบางจุดนี่แข็งจนไม่กล้าขยับเลยก็มีนะครับทำให้อาจจะเล่นไม่ค่อยสนุกนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าของเพื่อนๆเนี่ยจะเป็นไหมแต่ว่าของผมเนี่ยเป็นครับทั้งขาทั้งแขนอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้านำมาตั้งโชว์เฉยๆเนี่ยผมก็แนะนำครับตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับตอนนี้สำหรับวันนี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้ววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ